นโยบายที่จะแถลงวันนี้ก็เป็น นโยบายที่ มีการหารือร่วมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ ก็ ถือว่าเป็นข้อสรุปร่วม
อย่างในประเด็นนโยบายที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้มันจะมีคำว่านโยบายกัญชาเพื่อเศรษฐกิจวันนี้ฝ่ายค้านเขาน่าจะชี้แจงเรื่องนี้อภิปรายเรื่องนี้เรามั่นใจว่าเราจะชี้แจงได้
ก็ ผมว่าชี้แจงได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็น ในส่วนของ การใช้กัญชา ในนโยบายก็เขียนชัดเจนว่าใช้กันพืชกัญชงกัญชา เพื่อคุณประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพแล้วก็การ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจมันก็มีความชัดเจนไม่ใช่กัญชาเสรีเพราะในวาทกรรมกัญชาเสรี การพยายามที่จะทำให้ ประชาชนมีความเข้าใจผิด ก็คง ควรจะต้อง เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ
คือคุณอนุทินยืนยันว่ามันจะมีความแตกต่างจากนโยบายของรัฐบาลครั้งก่อนใช่ไหม
ไม่แตกต่างครับเป็นการต่อยอดคราวที่แล้วก็โดนวาทกรรม ว่าเป็นกัญชาเสรีมอมเมาประชาชน สูบเสพได้สันทนาการได้ซึ่งจริงๆมันไม่เคยมี ในร่างกฎหมายก็ไม่เคยมีแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็กำลังเสนอร่างกฎหมายที่ ควบคุมกัญชงกัญชาที่ตกไป ใน สมัยสภาที่แล้วก็ เราก็จะเสนอร่างกฎหมายเข้าไปใหม่
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้แย้งอะไรใช่ไหมคะเรื่องของการทำเรื่อง
ก็ถ้าใช้ในประโยชน์ทางการแพทย์ และสุขภาพและเศรษฐกิจ ก็มันก็มีบรรจุอยู่ ในคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้อยู่แล้ว
ถ้าในประเด็นของการกระจายอำนาจเนี่ยค่ะเรามีการเตรียมข้อมูลการเตรียมพร้อมชี้แจงยังไงบ้างไหมคะ
ข้อมูลถ้ามี ข้อสงสัยใดๆนะครับเราก็ มี การจัดเตรียมข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับชี้แจงข้อสงสัย
อย่างประเด็นที่ว่า CEO น่าจะมีในการซักถามนะคะ
โดยนัยยะผู้ว่าก็เป็น CEO อยู่แล้วเพราะว่า เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินต่างๆในแต่ละจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัด จะต้องให้ความเห็นชอบแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ กำกับดูแลการทำงานของหน่วยงานราชการต่างๆโดยนัยยะมันก็คล้ายๆอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
ในฝั่งก้าวไกล
แต่เราต้องพยายามทำอะไรให้มันมีความ กระชับแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นเน้นในเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ในฝั่งก้าวไกลมองว่าเป็นการรวบอำนาจมากกว่าการกระจายอำนาจ
ก็เป็นเรื่องความเข้าใจของทางก้าวไกล ถ้าเขามีข้อสงสัยเราก็ต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ
ขั้นตอนของ
อย่าไปถามในเรื่องรายละเอียดเลยเนาะ คนแถลงนโยบายคือท่านนายกรัฐมนตรี เราก็ทำงาน
นโยบายมหาดไทยที่คนจะได้รับในช่วงสมัยนี้ครับที่สำคัญคือเรื่องอะไรครับท่าน
เดี๋ยวรอให้แถลงนโยบายให้เสร็จก่อน
ท่านรองครับความคืบหน้าเรื่องของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นมีความคืบหน้าบ้างไหมครับ
ก็ เราก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทย ทางท่านผู้ว่า
ติดแล้วติดแล้ว
ท่านก็
ติด
นะคะ